สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับนาโออยู่ที่บางปูนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูนะครับ โครงการปลูกป่าเนาะป่าชายเลนนะครับ ที่บางปูเนาะไปเดี๋ยวนาโอพาเข้าไปเที่ยวนะครับเพื่อนๆนะ ก็วันนี้จะพาเข้ามาดูนะครับ ธรรมชาติเนาะ ในป่าชายเลนนะครับ ป่าโกงกางเนาะ นี่ครับความเป็นธรรมชาตินะครับของ ป่าไม้นะครับที่นี่เนาะป่าชายเลน เขาก็จะทำเป็นทางเดินนะครับ เข้าไปใน บริเวณที่ปลูกป่านะครับ ริมทะเลนะครับ บางปูนะ สถานตากอากาศบางปูนะครับเพื่อนๆเนาะตรงนี้ นี่ครับจะเป็นทางเดินเดินเข้าไปด้านในนะครับ เดินได้เนาะ ตอนนี้ก็น้ำลงนะครับเพื่อนๆ ก็บรรยากาศดีนะครับเพื่อนๆเนาะ ในช่วงเวลากลางวันนะครับ นาโอเดินทางมาที่บางปูนะ ตอนนี้ก็เลยแวะเข้ามา พาเพื่อนๆเที่ยวนะครับเพื่อนๆเนาะ สถานตากอากาศบางปูนะครับ ร่มรื่นมากนะ เงียบสงบนะครับเพื่อนๆ อันนี้น้ำไหลลงเนาะก็เป็นช่วงน้ำลงนะครับ นาโอมาตอนนี้เนาะ มีปลาตีนด้วยเพื่อน นี่ครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับของป่าชายเลนนะครับบางปูนะครับเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวโอจะพาเดินไปดู ริมทะเลนะครับเพื่อนๆเนาะ
มันวิ่งไปเลยไม่ไป ถ่ายไม่ทันอ่ะ วิ่งหนีจุดไปเลย ปูอะไรมันทำไมสีเหมือน
ก็มีปูนะครับปูตัวเล็กๆเนาะแล้วก็ปลา เขาเรียกปลาอะไรปลาขาใช่ไหมปลาตีน เนี่ยครับ เป็นบริเวณริม ชายทะเลบางปูนะครับเพื่อนๆ ร่มรื่นดีนะครับนี่เป็นช่วงกลางวันเนาะ ก็ทำเป็นทางเดินอย่างดีนะเพื่อนๆ
ร้อนนะลูกเขาล่มนะลูกเอ้ย ครับครับยังไม่สบายอยู่มา ไล่ยุงให้น้องด้วยลูก
ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ปลูกใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็บรรยากาศดีนะครับ นี่ ปลานี่เยอะนะเพื่อนๆ มันเดินได้เนาะปลาตีน ฝั่งด้านโน้นจะเป็นร้านอาหารนะเพื่อนๆเนาะ ยื่นลงไปทางโน้นนะ เป็นร้านอาหารนะครับ ไม่มีนกเนาะ เราคิดว่าจะมี นกเนาะวันนี้ไม่มีนกนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีศาลาพักอยู่เนาะ เดินมาเที่ยวก็มีศาลาให้พักนะครับเพื่อนๆเนาะ ฝั่งนี้โตแล้วเนาะ ฝั่งโน้นนะปลูกใหม่นะเพื่อนๆเนาะ จะมีแนวกันคลื่นอยู่นะครับเป็นแนวไม้ไผ่เนาะแนวกันคลื่น มีปลาด้วยเนาะ โน่นนะเพื่อนๆเนาะน้ำลงไปถึงโน่นแล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะเพื่อนๆเนาะ ริมทะเลนะครับที่ชายทะเลบางปูเนาะ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ที่ชายทะเลบางปูนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ